ครับ
สวัสดีครับคุณพ่อ
มากัน300เหรอ
มา300 คน วันนี้เรามาที่วัดพระเมตตาไทรงามนะครับ
จะนั่งนะจะนั่งครับ
ครับ
นั่งได้เลยนะ
พ่อเจ้าวัดนะครับ สวัสดีครับ
ไลฟ์สดเลยเหรอ
ครับ
แหมมีการไลฟ์สดด้วยเหรอ
วันนี้เรามา อันนี้คุณพ่อเจ้าวัดนะครับคุณพ่อบุญส่งถุงทอง ใครไม่รู้จักก็เชยนะครับ
ไปเจอกันวันเสาร์
<laughs> ส่วนอันนี้ท่านผอ.วัดนะครับ แนะนำตัวนะครับ
วารินครับสวัสดีครับ
ผอ. วารินนะครับนามสกุล
พบเครือ
พบเครือนะครับ
ครับ
กรุดดอนกระเบื้อง
ครับอีกท่านหนึ่ง ครับ
ร้านพิเตอร์มาร์ค
ชื่ออะไรนะครับ
นิตยาลิมาลัยค่ะ
นิตยาลิมาลัยนะครับ อันนี้ก็เป็นทีมงานที่
จะหักไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะพาเราไป survey ตามบ้านนะครับ
อ๋อ ระวังหน่อยครับ
ต้องเราใส่กับเราต้นตัวนู้น
เพื่อที่ว่าจะได้นำ
ไม่เอาหนูนั่งนี่ดีกว่า
ฆราวาส มา สัมผัสชีวิตที่นี่กันนะครับ ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้
ครับ
ครับ
ไม่ใช่ 24
เสาร์หน้า เสาร์ที่สี่
เสาร์หน้า <laughs> เสาร์หน้านะครับเสาร์หน้า
เสาร์หน้าเจอกันนู่น
เสาร์นี้เจอพ่อก่อนนะครับ เดี๋ยวพ่อจะไปแบ่งปันเรื่อง วิถีชุมชนวัดให้กับพวกเรานะครับ
คุยกันหน่อย
เยี่ยมค่ะ
ข้างในก็ได้เนาะ
เดินไม่ค่อยไหวแล้วครับ
ข้างในก็ได้
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่คุณพ่อ
สวัสดีครับ
นะฮะ
<laughs>
ก็
โอเคพระไว้พรนะครับ อยู่ในพระพรของพระนะ
ร้อยแหละ
ไม่เป็นไรพระไม่ทิ้งพระอยู่ด้วย โอเคเดี๋ยววันนั้น มีคนมาเยี่ยมถ้าคิดถึงพ่อก็ไปหาที่วัดจะมีหมอมีอะไรมา
อ๋ออยู่นี่เหรอ
ไม่ได้มาก็จะมาเยี่ยมมาคารวะไงแต่พ่อไม่ได้มาตามบ้าน
แต่เยอะเหมือนบ้านเราเลย เออใช่ที่บ้านเป็นร้อยเลยแบบไก่ปลาด้วย
คนนี้ไหม
อย่างนี้นะครับ
ใช่ไหมคะคุณซ้ายมือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มิงกะลาบาค่ะ
หนึ่งกะลาบา
สวัสดีครับสวัสดี
ใช่ไหมคนนี้อ่ะ
ชื่ออุ้งแงครับ
อ๋ออุ้งแงนะครับ
ก็ เป็นหลักอยู่ในบ้าน
อืม
แต่มีพ่อม
สวัสดีค่ะ
ี
ครับสวัสดีครับ
มิงกะลาบาค่ะ
พ่อแม่อยู่
ใช่ไหมเรียกถูกไหม
อืม
ก็ มานัดเอาไว้ก่อน
อ๋อครับผม
ว่าเดี๋ยววันที่24
ครับผม
จะ
คือพวกเราเป็นกลุ่มคาทอลิกนะคะ คาทอลิกเข้าใจไหมคะ
เป็นคริส
เป็น
เป็นคริสต์
อ๋อ
คริส
อะค่ะ
ครับผมครับ
เราจะมาเยี่ยมมาแบ่งปันกำลังใจ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาแบ่งปันกำลังใจกันอะไรเงี้ย
สวัสดีครับ ครับ
มา
ขอบคุณมากนะ
แล้วก็เห็นว่ามีเพื่อนชื่อชัยใช่ไหม
ชื่อชายครับรู้จักครับ
เขาเป็นคาทอลิกใช่ไหมคะ
เป็นคริส
เชิญเขามาด้วยได้ไหม
เดี๋ยวผมประสานช่วยประสานให้
โอ้โหไม่มีเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวประสานให้
เดี๋ยวให้เขาประสานเพราะว่า
ว่าวันนั้นจะให้เชิญมาอยู่ร่วมตรงนี้ด้วยตอนที่เขามาเยี่ยม
ก็จะได้คุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ยบางทีเราก็อาจจะคุยเกี่ยวกับพระของเราเกี่ยวกับพระพรว่า
นะฮะ
มีเราได้พระพรอะไรยังไงอย่างเงี้ยในการทำมาหากินในความเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่งงเนาะ
ครับผม
แต่ไม่เป็นไรนะคะถึงแม้เราไม่ใช่ศาสนาเดียวกันแต่เราก็
ไปเยี่ยมเยียน
เป็นพี่น้องกัน
ใช่
เราก็สามารถที่จะคุยกันได้ เราจะมาแบ่งปันแล้วก็แบ่งปันกำลังใจกันนะคะ นี่อยู่กี่คนคะเนี่ย
รุ่นละก็ประมาณ6 คน
6 คนลูกหลาน
ผู้ช่วย
เนี่ยค่ะป้าแมว
สมชาย
อ๋อ
หูตึง
ป้าคนนี้เอง
ป้าบุญส่งทำวิชาเสียงดังมากเพื่อป้าแมวคนเดียว
อุ้ยแกมีกระรอกเลี้ยงด้วย
<laughs> สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่
โอ้ยดีเลยเดี๋ยวซื้อชะอมแกไปค่ะ
สวัสดีครับ คุณพ่อ คุณพ่อจากวัด
อ๋อป้าคนนี้นี่
คุณพ่อคุณพ่อ
ป้า จำหนูได้เปล่า พูดกับจัน
แล้ว
นี่ไงหนูอ่ะ
มานั่งคุยกันนะ
จำได้เปล่า
สวัสดีค่ะอันนี้สมาชิกเจ๊เอื้องนี่สวัสดีลูก ไอ้นี่เก็บไปขายปะเนี่ย ฮะแกเก็บไปขายปะ
ยังไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินต้องถามดังๆ
ฮะ เหรอ ป้า ขายเปล่า
ตามมา
อะไร ขายไหม
มาขาย
นั่งสบายสบายเดี๋ยวสะดุดล้ม
เหรอ ขอไปกินมั่งได้เปล่า
ฮะ
ขอไปกินมั่ง ไม่ให้เลย เราแต่หน้าด้านทำ
เงินดาวต้องไปนะ เขาไม่ได้ยิน
เราเขาไม่ได้ยินเลย
เขาไม่ได้ยินต้องพูดดังๆ
มา ขอไปกินมั่ง ขอบคุณค่ะ
พนมมือ
ไม่ใช่ดังกระเบื้อง
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตโปรดประทานพระพรแก่ท่านให้สุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจด้วยเถิด
อาเมน
ถ่ายรูปกันหน่อย
ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะน้องเมย์ เดี๋ยวมูทูมาหา
โอ้ใส่ได้ 5 เมตรตัวเนี้ย
ใจดีนะครับเก็บมะนาวให้
5 เมตรลูกพอดีเลย
ปลูกอยู่หน้าบ้าน เอาไปทำอาหารกินตอนเที่ยงนะครับทำน้ำพริก คุณยายยังแข็งแรงอยู่นะเนี่ย
ปีนี้เท่าไหร่แล้วนะอายุ รุ่นเราคงหายากนะ อ๋อน้ำเยอะแล้วแหละคุณยาย
อ๋อเนี่ยเสื้อสีชมพูนี่ใช่ไหม
สวัสดีครับ คุณพ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณยาย
สวัสดีค่ะ
เคยมาสวดที่บ้านยายอ่ะแต่คงจำไม่ได้นะผมอยู่วัดไทรงามนี่แหละนะ
จ๊ะเอ๋
ก็ ลูกว่าลูกสาวคุณยายนี้เป็นชีคนหนึ่งใช่ไหม
เป็นชีรับอยู่อรุณ
อ๋อเป็นชีรับอยู่ที่ไหนนะฮะ
อยู่อรุณค่ะ
อ๋ออยู่อรุณห้วยยาง
ชื่ออะไรคะซิสเตอร์อะไร
อ๋อ
ชื่อวัชรี
วัชรี
อ๋อ อ๋อรู้แล้วหน้าคล้าย
ถ่ายรูปกลับบ้าน เร็วเป้าหมายเรามาแล้วเหยื่อมาแล้วเหยื่อมาแล้ว
ผู้หญิงผู้ชายคะ
อุ้งแงเป็นผู้ชาย
อ๋อคนนี้เหรอ
อุ้งแงอุ้งแง
สวัสดีค่ะ อืม แหม่ติดใจติดใจอีก
ไม่กลับเดี๋ยวพ่อเรื่องเวลาสักครึ่งชั่วโมงแล้วคุย คุย40 นาทีครบ
สวัสดีค่ะ เป้าหมายมาแล้ว
แล้วเข้าไปที่นู่นแล้วอ่ะคิดว่า 4 โมงอ่ะ
จะไปรับเราใช่ไหม สวนทางกันเมื่อกี้ แล้วไปไหนกันหมดทำไมเหลืออยู่คนเดียว
เข้าไปที่วัดแล้วครับ
ไปที่วัดแล้ว
อ๋อไปรอที่วัดกันหมดเลย
เดี๋ยวเรามาบ้านเกือบจะขโมยไก่แล้วเนี่ย
ไก่เยอะๆเลยครับ
ค่ะไม่ต้องนั่งก็ได้ค่ะพอดีตอนนี้เราเหลือเวลาไม่เยอะแล้วแหละ อันนี้ใครเอ่ย
เพื่อนด้วย
อ๋อเพื่อน แล้วเป็นไงบ้าง อยู่นี่เป็นไงบ้าง
สบายดีครับ
สบายดี อยู่มานานยังคะเนี่ย
22 ปี
เนาะ
ถามอายุได้ไหม ตอนนี้อายุเท่าไหร่ อ๋อ22ตอนนั้นก็ยัง พอดีกันวันที่หนึ่งนี่แม่เทียบเลย
อยู่กับหลายคนไหม
ที่อยู่6 คน 7 คนไปของ ลูกสอง ผัวเมียแล้วก็ตามแม่ยาย แล้วก็อีแก่ๆก็คนสองของ
พูดไม่ได้ ก็คือจริงๆอะของเราก็คือจะมัน เวลาเราจะถึงประมาณไม่เกิน 10:30 เนาะ ก็เลยมัวแต่ว่าสวนไปสวนมาเวลาเราก็เลยหายไปเยอะไม่มีเวลาคุยเลยเดี๋ยวว่างๆเราต้องมาซ่อม
มอบของก่อนก็ได้นะ
ยังไม่มาเลยครับคงยังไม่มา
อ๋อรอยคน
ต้องรอคนนึง
สถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนักสันตมารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายที่เป็นคนบาป
บัดนี้และจะตายอาเมน
วันทามารี
เปี่ยมด้วยศรัทธาพระเจ้า
ชีวิตก็โอ้โห ใจก็ไม่อยากอยู่แล้วอะไรอยากไปพอดีพ่อเขาบอกว่า มาอยู่ด้วยกันเถอะ พ่อบุญส่งนะ
อ๋อคุณพ่อบุญส่ง
ก็ได้พระนั่นแหละช่วย
พระอวยพร
พระอวยพรมากเลยเนอะ
อวยพรให้ลมลุกคลุกคลานก็ยังพอให้ใจอยู่ได้อยู่
ก็มีเหมือนกับว่าใจลุงมีพระอยู่ในใจอยู่แล้ว
ครับก็นั่นแหละก็อิงนะเวลาเราลำบากนึกถึงพระ
แล้วลูกมีไหมคะมีลูกไหมคะ
ลูกมีครับ <coughs> เดี๋ยววันอาทิตย์เขาก็มาลูกทำงานอยู่มหาชัยคนหนึ่ง มีลูกสาว
แผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิดอาเมน
ในครอบครัวนะคะ ให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวัน อยู่กับพระเจ้าแบบคุณลุงมีบุญมากนะคะ ที่อยู่แค่วัดแค่ตรงนี้นะคะ ลุงอยู่กับพระเจ้าคุยกับพระเจ้าได้ทุกวันทุกเวลานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะร่วมกันสวดภาวนาขอพรพระเจ้านะคะข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนาม
แล้วก็แอบดูแลอยู่แต่ไม่บอกใคร
อะไร เป็นรถฉลาม
มีซิสเตอร์ก็เป็นนักบวชคนเดียวใช่ไหม
นักบวชคนเดียว
ในลูกอยู่กี่คนนะทั้งหมดลูกป้าไปอยู่
มีสี่คน
สี่คนก็เป็นนักบวชคนหนึ่งอ๋อเก่ง
สามคนข้างนอก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ก็อีกสองคนเป็นผู้ชาย
ผู้ชายสองคน
แล้วเธออีกคนถูกต้องเยี่ยมโอ้เดี๋ยวมีบุญแล้วเนาะโอ้เราดีใจว่ะนะ
คนเรียน
ใช่เอาที่สะดวกเอาที่สบายเอาที่สะดวกเอาที่สะดวกเนาะ
ไปไม่ไป
ไม่เป็นไร
ไปไม่ไหวก็ไม่เป็นไรเปิดขอพระเดี๋ยวพระอวยพรเองนะ
สวดกับบ้านก็โอเคแล้ว
ไปไม่ไหวก็สวดไปไม่ไปไหนหรอก
คิดถึงพระโอเคแล้ว
แม่อยู่บางกระเบื้อง
เขาจะกระเบื้องเหรอ
บางกระเบื้อง
แล้วก็เลย
ได้พบ อะไร คงมีคำถามมากมาย ที่ไม่อาจรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็น อย่างไร ไม่รู้ เราจะได้พบ ความสุข หรือเราจะต้องทุกข์เท่าไร คงไม่อาจทำให้เป็นเหมือนที่เรา ตั้งใจ พรุ่งนี้ ถ้าหากจะเจอ ปัญหา ขอฝากให้องค์ พระคริสต์นำพา ให้ผ่านเหมือนใน วันนี้ พรุ่งนี้ แม้อาจจะดี จะร้าย